เครดิตผู้แปลเคล็ดวิชาโคตรเกรียนนะครับ การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียนตอนที่หกแก้วน้ำลอยอยู่นะครับตอนตอนนี้ เฮ้ยเมียฉันบอกให้แกปล่อย แกไม่ได้ยินยังไงวะ ปูฟาน เฮ้ย นี่แกอยากตายมากอย่างนั้นเหรอ ถึงมาหาเรื่องฉันฮะ ใช่ใช่ใช่ไอ้เจ้าปูฟานนี่แกทำอะไร แค่ดื่มเฉยๆอ่ะไม่เป็นไรหรอก ใช่ใช่ใช่ปล่อยให้เธอดื่มเพื่อเป็นการขอโทษซะ แกกำลังทำให้พวกเราซวยนะรู้ไหมเฮ้ยไอ้พวกขยะตระกูลเยเรียกกระจ้องนะครับ พวกแกหุบปากไปซะ นี่ปล่อยพลังมานะครับผม ถึงกับเงียบเลย พวกแกก็ด้วย พวกแกมันก็ดีแต่เอาเปรียบคนอื่น เคยทำอะไรด้วยตัวเองบ้างไหมฮะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าพวกแกจะใหญ่มาจากไหน แต่ถ้าพวกแกมาหาเรื่องฉัน ฉันจะเตะก้นพวกแกให้หมดเลย เพก็ได้ชี้หน้านะครับผม ปากดีนักนะแก เฮ้ยจัดการมันซะเฮ้อออนหัดหน้าพัวพัวพัวนี่โชว์รอไปเลยหนึ่งสเต็ปแกเพกยืนเชิดนี่ แกก็ด้วยนั่นแหละ เอาไปกิน พัวอ่าฟันข้อฮะไอ้ปูฟ้ามันเก่งขนาดนี้เลยเหรอปูฟานผัวเทพิจ้าเมียจ๋าเสียงหล่อนิดนึงเฮ้ยไอ้เจ้าปูฟานฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ฟันหกสามสี่นะครับตอนนี้นี่พวกขยะเอ้ยเหยียบมืออีกอ้ามือข้ออืมพวกเรากลับกันเถอะนะ ค่ะอืมณห้องประชุม เอ่อผู้ผู้จัดการอย่างเออผมว่าคนในตระกูลเย่ไปเกลี้ยกล่อมเธอแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ยอมซีท่า <laughs> เอ้ยในเมื่อจะคว้าโอกาสไว้ก็อย่ามาหาว่าฉันใจร้ายนะ ถ้าหากว่าฉันฮุบมาได้สำเร็จฉันจะให้ส่วนแบ่งนายสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้อเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงคนนั้นไร้ที่พึ่ง ผมจะเล่นงานกับเธอให้หนำใจเลย <laughs> วันต่อมา เอ้ย เงินที่จือชิ้นให้มาเราก็เอาไปซื้อของสำหรับฝึกจนหมดแล้วด้วยสิ รออีกสักพักแล้วไปขอใหม่จะดีไหมนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราถึงเป็นเซียนเลยเนาะ จะมาเกาะเมียแดกแบบนี้ไม่ได้ กินแบบนี้ไม่ได้เหมือนกัน เอ้ยไม่มีจะแดกแล้วกูแดกมาม่าแทนแล้วตอนนี้ ก็จบไปแล้วนะครับตอนที่หก